สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน มื้อนี้ก็เอาเลขเด็ดจากหนังสือหวยต่างๆ เลขเด็ดจากไอโอรวยๆ นี่ เลขมหาสนุกนี่ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2564 เลขเด็ดติด 5 กับ 7 มาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเด้อจ้า มักเลข 05 กับเลข 74 75 เนาะ ก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับเบิ่ง เบิ่งเด้อว่ามาจากสำนักใดแด่ เลขเด็ดติด 5 กับ 7 มาสำนักใดแด่เนาะ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเด้อจ้า อันนี้ 74 75 5 นะจ๊ะ ติด 5 เนาะ 57 อันนี้เลข พ.ศ. เด้อจ้า ที่เมมไว้นะจ้า เลข พ.ศ. พ.ศ. ใหม่เนาะ 65 อันนี้เป็นเลขวันชาติเนาะ วันชาติของประเทศไทย เลขวันชาติเนาะค่ะ วันที่ 5 อันนี้เป็นเลขสำคัญ เลขเด็ดของเดือนธันวาเด้อจ้า 16 ธันวาคม 2564 เลขวันชาติจ้า วันที่ 5 ธันวาคม 2564 เลข 5775 นี่ เป็นเลข พ.ศ. พ.ศ. ที่พระราชทานรัฐธรรมนูญเนาะ 2475 2475 หรือ 57 ก็เอาเลขมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เป็นเลขเด็ดเนาะ เลขที่มักเนาะจ้ะ เลขที่มักก็เอามาให้เบิ่ง เลขแม่น นี่จ้ะ อันนี้เป็นเลข พ.ศ. ใหม่เนาะ พ.ศ. ใหม่ เลขแม่นชัวร์ เป็นเลข พ.ศ. ใหม่ บัดนี้เฮามาเบิ่งไอ้แวบมาดูของติ๊กฮีโร่เนาะ เพิ่นมาตัวใด เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งเด้อจ้า แวบมาดู มา 5 อยู่ แต่ว่ามา 59 เลขเด่นแวบมาดูเนาะ เอามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเด้อจ้า เพิ่นมา 9 กับ 0 มา 0 อย่างเดียวนี่ มา 05 แวบมาดู เพิ่นมา 294 แต่ว่ามัก 274 เด้อจ้า แวบมาดูนี่ เพิ่นก็หลุดหลายงวดแล้วเนาะ พ.ศ. 2564 หรือ พ.ศ. ใหม่ 65 เนาะ อันนี้เอาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเบิ่ง แล้วก็เลขไอ้ของไอ้เลขอันนี้นี่เป็นเลขของรวยสักทีเนาะ มักเลข 74 เด้อจ้า 64 74 74 เนาะ เลขงวดนี้ต้องมาแน่นอนจ้า เลขติด 7 กับติด 5 เอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งหลายตัวอยู่ แต่ว่าก็มักเลข 05 คือเก่าจ้า กับเลข พ.ศ. ใหม่เนาะ ท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้วยังจ้า เลข พ.ศ. ใหม่ ได้ซื้อแล้วยังจ้า พ.ศ. 2565 เลข พ.ศ. ใหม่เนาะ ซื้อเด้อจ้า เอามาให้เบิ่งอยู่ แต่ว่าก็มักเลข 05 กับ 75 คือเก่าจ้า ท่านผู้ชมมักนำบ่จ้า 05 75 74 กับเลข พ.ศ. ใหม่เนาะ 56 65 มาดูเลขระฆัง เลขระฆังเพิ่นมาแปลกหมู่เด้อจ้า มักบ่จ้า ถ้าติด 5 เพิ่นก็มา 15 เนาะ ถ้าติด 7 เพิ่นก็มา 7117 อันนี้เป็นเลขระฆังเนาะ เลขเจ้าพ่อระฆังทอง เพิ่นก็เป็นเลขเด็ดของเพิ่นเนาะ ที่ออกเนาะ ออกประจำ เลข 516 นี่อาจจะเป็น 165 ก็ได้เด้อจ้า เป็นเลข พ.ศ. ใหม่เนาะ เฮาก็กลับเอาจ้า กลับเอา อันนี้เป็นเลขระฆัง เจ้าพ่อระฆังทอง อันนี้พิชิต เลขพิชิตโชคนี่ เพิ่นกะหลุดเนาะ หลุดมาสองสามงวดแล้วจ้า งวดนี้บ่ฮู้ว่าจะหลุดบ่ ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อจ้า อันนี้เป็นเลขที่มักเนาะจ้าเนาะ สรุปแล้วมัก 05 กับ 65 เนาะ 05 ก็คือเลขที่มาของวันชาติ เลขที่มาของวันชาติ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่ติดตามรับชมช่องหวยเด็ด Channel นะ ฝากขอบพระคุณ กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่กดไลค์กดติดตาม ท่านกดไลค์กดติดตามช่องหวยเด็ด Channel ก็ขอให้ท่านมีโชคถูกหวยลอตเตอรี่ สลากกินแบ่งรัฐบาล ให้ท่านผู้ชมถูกทุกงวดทุกงวดเด้อจ้า ฝากซื้อเลขที่มักไว้เด้อจ้า ก็คือเลขวันชาติเนาะ วันชาติ เลขวันชาติก็คือเลขนี่จ้า 05 04 05 เนาะค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่ท่านติดตามช่องของเฮามาตลอด กดไลค์กดติดตามของเฮามาตลอด ก็ขอให้ท่านโชคดีเด้อจ้า สวัสดีจ้า